สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนยางพารา ซึ่งสวนยางพาราแห่งนี้ ทุกท่านจะพบว่านอกเหนือจากมีต้นยางพาราแล้ว ยังมีไม้ที่สูงกว่าต้นยางพาราแซมอยู่ ซึ่งต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่ปะปนกับต้นยางพารานั้นจะมีต้นกระบาก แล้วทางด้านในเนี่ยก็จะมีไม้แดงและไม้ตะเคียน ซึ่งสูงชะลูดปะปนอยู่กับต้นยางพารา สวนยางพาราแห่งนี้เนี่ยมีอายุราวๆ10 กว่าปีได้ ซึ่งจากการที่เราได้ไปสอบถามคนที่ดูแลสวนยางพาราแห่งนี้ คนที่ดูแลก็ได้แจ้งรายละเอียดว่าอายุของการปลูกต้นยางพาราแห่งนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆเกือบ 12 ถึง 15 ปีได้ แล้วก็จะมีการตัดยอดยางพารา ซึ่งเป็นการทำสาวให้กับต้นยางพารา ความหมายของการทำสาวต้นยางพาราก็คือมีการตัดยอดทิ้ง แล้วก็จะทำให้ต้นยางพารานั้นออกยอดใหม่ ซึ่งก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เพราะนั้นเนี่ยอายุของการตัดยอดยางพาราก็จะอยู่ราวๆ 5 ปี ถึง 6 ปีก็จะมีการตัดครั้งหนึ่ง ซึ่งการทำสาวต้นยางพาราวิธีการนี้ก็คือจะไม่ทำให้ต้นยางพารานั้นเสื่อมหรือโทรมมากเกินไปแต่ที่สำคัญที่สุดที่อยากจะพาทุกท่านมาดูก็คือว่าต้นยางพาราเนี่ยในสวนแห่งนี้จะมีไม้ที่มีการปลูก แล้วก็บางต้นนี้เกิดขึ้นเอง แล้วก็ต้นยางพาราเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตตามปกติ แต่ว่าก็จะมีไม้ซึ่งมีการเจริญเติบโต เจ้าของก็ไม่ได้ตัด ก็คือปล่อยให้เจริญเติบโตควบคู่กับต้นยางพารา นี่มีต้นกระบาก มีต้นไม้ตะเคียน แล้วก็มีไม้แดงที่อยู่ด้านใน ข้อสังเกต และอยากจะให้ทุกท่านโดยเฉพาะคนที่มีต้นยางพาราเนี่ย ก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกท่านนั้นมีการปลูกไม้เศรษฐกิจควบคู่ไปด้วย เพราะว่าดูจาก หลายๆที่ และสวนยางพาราแห่งนี้เนี่ยเราจะพบว่าต้นไม้ที่มีการปลูก เสริมเข้าไปซึ่งไม่มากนักก็เป็นการปลูกเพื่อเป็นการทดลอง และก็บางต้นก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งตอนนี้ อายุของต้นยางพารากับไม้ ที่ปลูกเพื่อทำการทดลอง ในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเราจะพบว่า ต้นยางพาราเนี่ย ก็ยังคงเติบโตตามปกติแต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือไม้ที่ปลูกอยู่ ในสวนยางพาราแห่งนี้เนี่ยเจริญเติบโตสวยงามมาก นี่ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ปลูกมากเท่าไหร่ เพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นการปลูกทดลอง และก็ ลองปล่อยดูว่าต้นไม้ที่โต ใน พื้นที่แห่งนี้บางต้นเนี่ยมันโตเองเนี่ย เกิดเองเนี่ยมันจะโตขนาดไหนนี่ระยะเวลาผ่านไป10 กว่าปี เนี่ย ซึ่งเราจะพบว่าต้นไม้กระบากเนี่ย ตอนนี้อายุราวๆ15 ถึง 18 ปีเนี่ยเจริญเติบโตสวยงามมาก ซึ่งแตกต่างกับ จากต้นยางพาราอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็เหมือนที่ได้เกริ่นนำคุยกับทุกท่านแล้วว่าต้นยางพารา ในพื้นที่แห่งนี้จะมีการตัด ยอดเพื่อทำสาว ก็คือตัดยอดทิ้ง เนี่ย แล้วก็ให้มันเกิดยอดใหม่ แต่ว่าต้นไม้ที่ปลูกแห่งนี้ไม่ได้ตัดยอด ก็มีการเจริญเติบโตเรื่อยๆที่ได้พาทุกท่านมาชมสวนแห่งนี้ และก็มีต้นยางพารา ควบคู่กับไม้ที่มีการปลูกเสริม ซึ่งมีจำนวนไม่มากนักเนี่ย จะพบว่า มีความสวยงาม เจริญเติบโต ดีมาก ต้นยางพาราก็มีการ ยังคงมีการกรีด ทุกปี ก็ยังคงมีการ กรีดยางอยู่ นี่ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าอันนี้คือ ต้นแดง ไม้แดงนั่นเอง สูงสวยงามมาก โอ้สูงชะลูดเลย เพราะฉะนั้น เนี่ยฝั่งนี้ฮะก็จะมี ไม้แดง ซึ่งก็เกิดมาควบคู่กับ สวนยางพาราแห่งนี้นานแล้ว เนี่ยครับก็อยากจะ ฝากทุกท่านและก็ อยากจะให้ทุกท่านนั้นโดยเฉพาะคนที่มีสวนยางพารา ก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราต้องการที่จะปลูกไม้เสริม ปลูกแซมเข้าไป ไม้เศรษฐกิจที่ตอนนี้ก็มีหลายต้น ซึ่งสามารถที่จะปลูกแซม ปลูกเสริมเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นยางนาหรือไม้กระบาก ไม้แดงเนี่ย ก็สามารถปลูกเสริมเข้าไป ซึ่งไม้เหล่านี้เห็นหลายคนบอกว่าต้นยางพาราเนี่ยสมัยก่อนมันก็อยู่ในป่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็มีการเจริญเติบโตควบคู่กับไม้อื่นๆ แต่ว่าพอในปัจจุบันนี้ก็เอาไม้ยางพารานั้นมาปลูกไว้ที่สวน ซึ่งก็เปลี่ยนจากป่ามาอยู่สวนแทน แต่ว่าถ้าเราพูดถึงรากเหง้า เราพูดถึงเรื่องวิถีชีวิตดั้งเดิมของไม้เหล่านี้ก็อยู่ในป่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นอยากฝากกับทุกท่าน มีพื้นที่ปลูกไม้ยางพารา ก็ควรจะปลูกไม้เศรษฐกิจเสริมเข้าไปด้วย นี่ค่อยๆปลูกไป เหมือนสวนแห่งนี้มีการปลูกไม้เสริมเข้าไป นี่ระยะเวลาผ่านไปราวๆ 17 ปีได้ ไม้เหล่านี้ก็เจริญเติบโต ซึ่งสามารถที่จะนำไปแปรรูป หรือขายเป็นเงินออมให้กับลูกกับหลานได้ในอนาคต แต่ว่าไม้ยางพาราเนี่ยในอนาคตมันก็จะมี ถ้าไม่ดูแลดีๆ สภาพก็จะเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ให้ยางต่อไป แต่ว่าไม้เศรษฐกิจที่เราปลูกเสริมเข้าไป ก็มีแต่จะเจริญเติบโตเรื่อยๆ เพิ่มพูนทรัพย์ แล้วก็เป็นเงินออมให้กับเราได้ดียิ่งขึ้นต่อไป โอเคครับ ก็วันนี้ก็ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมไม้ที่มีการปลูกไว้ในสวนยางพารา ซึ่งก็มีการปลูกไม่กี่ต้น ก็หลายคนก็สามารถนำไอเดียหรือแนวคิดนี้ไปปลูกต้นไม้ที่สวนของตัวเองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีไม้หรือสวนยางพาราอยู่แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากช่องเอ็นดูฟาร์มรักครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ